สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Sagrada Familia ที่บาร์เซโลนานะครับ ผลงานที่โด่งดังที่สุดของ Antoni Gaudí แล้วก็อาจจะเป็นอาคารที่คนรู้จักมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย
ค่ะ เป็นอาคารที่เห็นแล้วจำได้ทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากบทถอดเสียงวิดีโอที่เขาสำรวจประวัติศาสตร์ การออกแบบที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ของโบสถ์แห่งนี้ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจการเดินทางที่มันยาวนานเป็นร้อยปีนี่แหละครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าถึงแม้ Gaudí จะให้เวลากับโครงการนี้ต้อง 40 กว่าปีเนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นทุกวันนี้คือสร้างหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับ มันเลยมีความซับซ้อน
ค่ะ ความท้าทายเยอะมาก
จุดเริ่มต้นนี้ก็น่าทึ่งนะครับ ไม่ใช่สถาปนิก ไม่ใช่กษัตริย์
ค่ะ
แต่เป็นคนขายหนังสือธรรมะ คุณโจเซฟ มาเรียโบกาเบยา ที่เขาไปแสวงบุญมาแล้วก็ฝันอยากสร้างโบสถ์ให้ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ แล้วตอนแรกปี 1882 เนี่ย เขาก็ไปจ้างสถาปนิกอีกคนหนึ่งก่อน คือฟรานซิสโก เดปาลาเดลเบีย
อ๋อ คนละคนกัน
ค่ะ คนละคนกัน ซึ่งตอนแรกก็วางแผนเป็นโบสถ์โกธิกที่แบบว่าเรียบง่ายกว่านี้ แต่พอคณะกรรมการบอกว่าอยากได้อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม ก็เลยเกิดความขัดแย้งกัน
เรื่องงบประมาณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ งบมันก็บานปลายขึ้น คุณบิดาก็เลยลาออกไป
แล้ว Gaudí ก็เข้ามา ตอนนั้นอายุ 31 ปีเอง ปี 1883 เหมือนว่าอาจารย์เขาควันมาเตรลแนะนำมา
ค่ะ ก็เข้ามาสานต่องานเดิมก่อนในส่วนที่เป็นห้องใต้ดินหรือคริปต์
ก็ยังเป็นโกธิกอยู่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ ยังตามแบบเดิมอยู่ แต่หลังจากนั้นล่ะค่ะ คือวิสัยทัศน์ของ Gaudí ก็เริ่มเข้ามาเต็มที่เลย การออกแบบก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปเยอะมาก
การเปลี่ยนแปลงนี่มันเป็นยังไงครับ จากโกธิกมาเป็นสไตล์ Gaudí เต็มตัวเนี่ย
มันมีวิวัฒนาการที่ชัดเจนนะคะ อาจจะแบ่งกว้างๆ ได้สัก 3 ขั้นตอนมั้งคะ ขั้นแรกนี่คือปลายปลายทศวรรษ 1890 ก็ยังเป็นโกธิกอยู่นะคะ แต่ขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นมากๆ
อ่าฮะ
ถ้าดูรูปถ่ายเก่าๆ ตรงส่วน apse หรือท้ายโบสถ์จะเห็นเลยว่าเป็นโกธิกอยู่
แล้วขั้นที่2ล่ะครับ
900 ช่วงเดียวกับที่เขาทำปาเกวียล อันนั้นเริ่มเห็นแล้วค่ะ เสาเอียงเอียงโค้งพาราโบลาที่แบบว่าเป็นโค้งธรรมชาติอะรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็โครงสร้างเริ่มซับซ้อนขึ้นคล้ายๆ พวก Space Frame
อ๋อ เริ่มมีรูปทรงแปลก ๆ ที่เราคุ้นเคย
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายที่เป็นแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ อันนี้คือหลังปี 1908 ไปแล้ว ได้ไอเดียมาจากแบบจำลองแขวนที่เขาทำ
แบบจำลองแขวนคือยังไงครับ
คือเขาใช้เส้นด้ายแล้วก็ผูกตุ้มน้ำหนักห้อยลงมา เพื่อหารูปทรงโครงสร้างที่มันรับแรงโน้มถ่วงได้ดีที่สุดตามธรรมชาติพอเราพลิกกลับด้านขึ้น มันก็จะได้รูปทรงโค้งที่แข็งแรง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สุดยอดเลย
ค่ะ ผลที่ได้ก็คือเสาข้างในโบสถ์ที่มันแตกกิ่งก้านเหมือนต้นไม้สูงๆขึ้นไปเลย
แล้วมันก็ช่วยรับน้ำหนักหลังคาได้โดยไม่ต้องมีค้ำยันแบบโกธิกเดิมๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะทำให้ข้างในมันดูโปร่ง โล่ง แล้วก็สูงมากๆเลย
ถ้าพูดถึงส่วนที่สร้างเสร็จในยุค Gaudí เองเลย ที่เด่นสุดก็ต้องเป็นด้านหน้าฝั่ง Nativity Facade หรือฝั่งพระคริสตสมภพ
ใช่เลยค่ะ ส่วนนี้สร้างเสร็จเร็วหน่อย เพราะว่าได้เงินบริจาคก้อนใหญ่มาพอดี
ลักษณะเป็นยังไงครับส่วนนี้
ก็จะมีหอคอยสูง 4 หอนะคะ แล้วก็ประตูทางเข้าที่แกะสลักละเอียดยิบเลย เป็นเรื่องราวจากพระคัมภีร์ รูปทรงธรรมชาติเยอะมาก บางคนบอกเหมือนถ้ำบางคนก็ว่าเหมือนกะหล่ำปลีใบหยิก
<laughs> ครับ
ๆ เป็นสไตล์ที่เรียกว่าโกธิกใหม่แบบรัสกิน คือเน้นรายละเอียดธรรมชาติสุดๆ มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่า Gaudí ใช้ทารกจริง ๆ จากโรงพยาบาล มาเป็นแบบปั้นรูปสลักเลย
โหจริงเหรอครับเนี่ย แล้วด้านหน้าฝั่ง Passion Facade หรือฝั่งพระทรมานที่สร้างทีหลังล่ะครับ อันนั้นตูแบบว่าคนละเรื่องเลย
ใช่ค่ะ อันนั้น Gaudí ทิ้งแค่แบบร่างเอาไว้ตั้งใจให้สื่อถึงความทุกข์ทรมาน มันก็เลยดูแข็งๆ เป็นเหลี่ยมๆเหมือนกระดูก แล้วก็ดูมืดมนกว่าเยอะ
คนที่มาสร้างต่อคือสุวิลักษ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ คุณสุบิรักส์เขาก็ตีความจากแบบร่างของ Gaudí ก็พยายามคงเจตนาเดิมไว้นะคะ แต่รายละเอียดบางอย่างอย่างรูปปั้นอาจจะดูนิ่งกว่า หรืออาจจะขาดสีสันที่ Gaudí อาจจะตั้งใจไว้แต่แรก ก็แตกต่างไปบ้าง
ก็เป็นความท้าทายในการตีความนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีการเอารูปทรงจากงานอื่นของ Gaudí มาปรับใช้นิดหน่อย ซึ่งก็มีคนถกเถียงกันบ้างเหมือนกัน
ส่วนด้านหน้าฝั่ง Glory Facade หรือพระสิริรุ่งโรจน์อันนี้คือทางเข้าหลักในอนาคตใช่ไหมครับ ยังไม่เสร็จ
ใช่ค่ะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย แต่ตามแบบจำลองก็จะดูเหมือนก้อนเมฆ มีหอคอยอีกเยอะเลย แล้วก็จะมีหอกลางที่สูงที่สุด อุทิศให้พระเยซู ซึ่งถ้าสร้างเสร็จ Sagrada Familia จะกลายเป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลกเลยนะคะ
โหรอชมเลยครับ พอเข้าไปข้างในโบสถ์นี่ ความรู้สึกแรกคือมันสูงมาก แล้วก็เสาที่แตกกิ่งเหมือนต้นไม้นี่มันสุดยอดจริง
ค่ะ เหมือนอยู่ในป่าหินเลย แสงสีจากกระจกสเตนกลาสก็สวยมาก
ๆ ใช่ครับ แสงสวยจริง
มันให้ความรู้สึกเหมือนประวัติศาสตร์มันซ้อนๆกันอยู่นะคะ ส่วนที่เป็นโกธิกเก่าๆ ก็เหมือนถูกกลืนเข้าไปในโครงสร้างใหม่ที่อลังการกว่า แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะขาดรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หรือการเลือกใช้วัสดุที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆ แบบงานอื่นของ Gaudí ไปบ้าง
ก็อาจจะเป็นเพราะสร้างคนละยุคด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกอาคารหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คืออาคารเรียนเล็กๆ ข้างๆ โบสถ์
อ๋อมีอาคารเรียนด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เล็กๆ เรียบง่ายแต่ฉลาดมาก ผนังโค้ง หลังคาเป็นลอนๆ ทำจากกระเบื้องโค้งคาตาลันแบบดั้งเดิมเลย ทำให้ต้องมีเสากลางค้ำ
โอ้โห นี่ก็แสดงให้เห็นความอัจฉริยะของ Gaudí ในอีกแบบนะครับ
ใช่ค่ะ ขนาดเลอกอบูซิเอสถาปนิกดังยังเคยชมเลย
น่าเสียดายนะครับที่ Gaudí ไม่ได้อยู่เห็นผลงานชิ้นเอกของตัวเองเสร็จสมบูรณ์ เขาเสียชีวิตปี 1926 โดนรถรางชน
ใช่ค่ะ แล้วตอนแรกคนยังนึกว่าเป็นคนไร้บ้านด้วยซ้ำ น่าเศร้ามาก
และที่แย่ไปกว่านั้นคือสตูดิโอเขาถูกทำลายตอนสงครามกลางเมืองสเปน
ค่ะ แบบจำลองพิมพ์เขียวเสียหายไปเยอะมากทำให้คนที่มาทำต่อ หลังจากนั้นลำบากมากเลยค่ะ ต้องพยายามปะติดปะต่อจากรูปถ่าย จากเศษซากที่เหลืออยู่
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินหน้าต่อตามแนวทางเดิมของ Gaudí ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ค่ะ ซึ่งก็ต้องอาศัยเงินจากการท่องเที่ยวเป็นหลักเลย ตอนแรกตั้งเป้าว่าจะเสร็จปี 2026 ครบรอบ100 ปีที่ Gaudí เสียชีวิต แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเลื่อนไปอีกแล้วค่ะ
อืม เข้าใจได้ครับ มันเป็นงานที่ใหญ่มากจริง
กระบวนการทำงานของ Gaudí เองก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาไม่ได้มีแบบตายตัว แต่จะค่อยๆ พัฒนาความคิดไปเรื่อยๆ ทดลองไปเรื่อยๆ ผลักดันขอบเขตตลอดเวลา
ๆ ใช่ครับ สตูดิโอหรือทีมงานเลยสำคัญมาก
ค่ะ มันเลยยากมากที่จะทำตามแบบเขาเป๊ะๆ ต้องอาศัยการตีความแล้วก็ความทุ่มเทสูงจริง
สรุปแล้ว Sagrada Familia นี่คือมหากาพย์จริง ๆ นะครับ จากความฝันของคนขายหนังสือ มาเป็นการออกแบบที่ปฏิวัติวงการของ Gaudí ผ่านยุคสมัย ผ่านสงคราม แล้วก็ยังสร้างกันต่อไป
ๆ ค่ะ เป็นบทพิสูจน์ของวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ความพยายามร่วมกันที่ยาวนานมากๆ
การที่โครงการใหญ่ขนาดนี้ ที่มาจากวิสัยทัศน์ของคนคนเดียวเป็นหลัก แต่ต้องใช้เวลาแรงงานความร่วมมือของผู้คนมากมาย เป็นร้อยกว่าปีเนี่ย มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะครับว่าธรรมชาติของความคิดสร้างสรรค์ มรดกที่เราส่งต่อกัน หรือว่าการจะสร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีความหมายยังไงกันแน่